จงต้อนรับการกลับมาของข้า
มาแล้วไม่ใช่ลูกคนดีนะไม่ใช่ลูกผู้ชายพันดีนะ พลังแฝงโล่ <laughs> อันนี้ผมก็กดโซโล่มาเนาะแล้วก็เจอวันเดอร์กับเอนโซ หัวจะปวดนะครับ K3D คิดถือดาบ Channel
I've got a lot of blood on my hands.
ผมจะ พยายามเล่นให้ดีสุดแล้วกันไปจบเลนใครดีวะจบล่างกันดีละจบล่างกันดีละกันโดนเอนโซไหลเนี่ยนะ เรียวมะมันแพ้เอนโซกับวันเดอร์แบบสุดๆเลยนะครับมันสู้ไม่ได้จริงๆ solo queue อ่ะยัง กำลังดูอยู่เย้ สวยครับนี่โดนกระสุนสั่งตายไปหนึ่งดาว อาจจะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เกิดอะไรขึ้น โอเคผมมาละ
I am but a drifting shade.
ไม่อยากแท็กกลางเลยเดี๋ยวป่าผมบึ้ม ไหวชิว แบบเวลาคีปมันตีเราเยอะๆเนี่ยเกาะมันจะเด้งปะ กลัวแบบโดนคีปตีแล้วเกาะแม่งเด้ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีโจมตี
อักแท็ก นั่นน่ะ อ้าวเรียบร้อยไอ้หนุ่ม flicker เรียบร้อยไม่น่ารอดแทงดักไว้ก่อนเลยรู้ว่าจะ flicker นะครับผมไหวอยู่ไหวชิวแต่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โล่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยวะ <laughs> เป็น curse นี่ผมได้ค่านะ ไม่เป็นไรถือว่าเราเอามา ลองฮะลองผิด
I've got a lot of blood on my hands.
ลองถูกไม่ว่ากันแต่ตั้งใจเล่นแค่นั้นพอฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยข้างบนกำลังไปซอย แซ่ไล่ <laughs> แซ่ไล่ jungle เฮ้ยโอ้โหฟอร์ลินชิมาชัวอะไรอ้าวแล้วทำไมมันเล่นผมนะ เดี๋ยว นี่ไง โล่ช่วยป้องกัน damage ได้นิดนึง <laughs> นิดนึงจริงๆแล้วตะกี้เทนทำไมมันมุ่งเป้ามาที่ผมคนเดียวอะ ก็เห็นมีฟอร์เรนอยู่อันนี้ลำเอียงอันนี้แปลกอันนี้แปลก <laughs> อยู่ดีฟิกมาไถผม ไม่เป็นไรฮะตะกี้ฟอร์เรนได้ kill ปะ ได้ดีสวยฮะ ไหวอยู่ตานี้เราพยายามอย่าไปโดนไอ้เทนไถแล้วก็ Bracelet of Submission อ่ะอันนี้ฮาเลยนะ ซาต้าอยู่บนงั้นผมขอกลางนะซาต้าเลยพี่ซาต้าใจดีจะกูเห็นอะไรมาแบบ <gasps> รอด <laughs> รอดเยอะ ให้ไวเลยคลิปถือดาบอันน่าได้รองเท้าลูกคูดาวแล้วได้เบิ้ลได้ตึงได้ตึงได้ดึงได้ดึง ขอแค่คุณมาฟอร์เรนชิมาชิมาโชได มาแก้ไหนวะ
An ally has been defeated.
มันเสีย ulti แล้วอะเล่นได้ละ
An ally has been defeated.
เรียบร้อยตุย
An enemy has been
<laughs> ลำไปเลยเดี๋ยวข้างบน
kill.
ข้างบนโดนปุยปุ ยำ
I've got a lot of blood on my hands.
ผมจะโดนหรือไม่ ยังเอนโซอยู่กลางนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าวเทนนี่ คนที่ชื่อว่า จะโดนหรือไม่ แม่ง <laughs> ปิด damage ไม่พอนะเอนโซก็มาด้วย อันนี้เราเน้นแบบสายกันดีกว่า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ขนาดควง พยายามเราอย่าไปโดนนะโดนนี่ตุยนะครับ <laughs> เอนโซควงยับยับยุยี่ มีอะไรให้ฟาร์มเราก็ฟาร์มเลยฮะ
Do you not hear the
น่าจะต้องได้แก๊งแบงเลนบนละต้องรีบละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตอดเลือดมันอะตุ๊ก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 เดี๋ยว ไม่ได้ละไม่ได้ละอย่างนี้ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าอันนั้นนะ อันนั้นนะกระโดด2 step ซะด้วย เดี๋ยวรอซาต้ากัน หนีไปก่อนเดี๋ยว โดนซีซี
I am but a drifting ship.
อะไรเกิดแล้วก็ต้องฟาร์มฮะ ถ้าเอนโซเกิดนี่เราฟาร์มไม่ได้นะ <laughs> เราพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะ เฮ้ย solo queue solo queue สวย
Enemy has been defeated.
เอ้ยตานี้ทีมเล่นดี จัดเอ้ยมาแก้
Your team has destroyed a tower.
นั่นน่ะ เอาแล้ว เอาแล้วชิมาชิมาช่วยอะไรชิมาชิมาช่วยอะไร ท่านน่ะเจอเบสเตอร์ซัมมิชันหรือไม่ stun เราเพื่อนปอเล่นลุยเลยจริงเหรอจริงเหรอช่วยด้วยยัง แทงอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยสวยแอนเด็ดเลย
Defeated an enemy.
โดนดอกหัวแตกยับยับยุยี่ตุยสวยฮะอุ้ยตายไปเนี่ย ผมบอกเลยถ้าพลังแฝงโล่ไม่เด้งนะครับผมตายป้อมนะครับผมได้ขายแล้วคลิปถือดาบ
ถอยก่อน
ได้อยู่ไหวชิวไหวชิวได้อยู่ 3,900เหรอเอ้ยตังผมเยอะอยู่นะแต่ต้องเยอะให้มากกว่านี้วะ โอ้โหมีวันเดอร์ไม่ยุ่งแล้ว <laughs> มีวันเดอร์นี่ไม่ยุ่งแล้วมันฆ่าผมได้นะอย่างงี้
กำลังไปช่วย
กำลังไปช่วย เฮ้ยวันเดอร์เขาก็ไม่ยุ่งกับผมโอเคถือว่าดีครับ
Your team has destroyed a tower.
ที่ผมกล้าเคลียร์นกก็คือมีแท็บคอย secure อยู่นะ ปกติผมจะ high alert แล้วอะวันเดอร์อยู่ไหนวะ <laughs> ใจเย็นวันเดอร์ใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆพูดค่อยๆจา
Find my way.
กูเล่นเป็น offlane เลย <laughs> แป๊บนึงนะต้องเคลียร์บอลอีก wave อันนั้นนะติดขื่อซะด้วยไซโคลนโจ๊กเกอร์ไซโคลนโจคาเงี้ย นะฟอร์เรนอยู่กับฟอร์เรนแล้วมันสนุกว่ะฟอร์เรนตัวมันเกินไปอ่ะจริงๆอ่ะ ulti มันอ่ะการซีซีแบบถ้ายิ่งลำมันก็ยิ่งกันวะ โอ้โหตอนผมโดนลำนี่แทบร้อง โอ้ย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  โดนวะผมโดนแล้ว
Defeated.
เมื่อกี้ผมติดประมาทครับอันนี้ขอโทษเลยผมว่าจะไปจิ้มไอ้ลิเลียกับไฮยาเตะนะเพราะว่ามันอยู่2ตัวติดกันไงก็คือแบบจิ้ม2สยองขวัญไงแต่แบบเอนโซแม่งอยู่ <laughs> แฮ่เลยแล้วตะกี้โดนเทนไถด้วยก็เลยพลาดนะอันนี้ผมจะพยายามอยู่นอกไฟละ คลิปถือดาบเรียวมาเม็ดส้มต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ <laughs> jungle ปกติต้องแบบเอาจริงๆนะต้องห้ามตายนะถ้าตายตังมันจะไหลนะครับ ตะกี้ผม เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> อยากคิวเงี้ยเหรอแล้วทำไมเลนบนไม่เอากันเลยอ่ะ นั่นน่ะ แค่เคลียร์เฉยๆเอนโซแค่เคลียร์เฉยๆผมไม่สู้กับคุณ อ้าว เดินวนทำไมเนี่ย <laughs>
I walk a lonely road.
ฮายาเตะขึ้นบนเหรอ เห็นว่าแบบ
Super creep
อ้าวฮายาเตะคนนี้จะว่าเพื่อน
You have defeated an enemy.
ขอโทษ ผมขอโทษ ผมขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่มีอะไรทำผมก็ตีมังกรนะครับเพราะว่าผมอยู่ใกล้มังกรสุดละเอนโซมาลาดหน่อยแห่นะ โอ้จ๊บนั่นนะไม่ทันได้จระเข้ฟาดหางก็ตุยเย่ อ้าว เดี๋ยวทำไม skill หนึ่งอีก step ใช้ไม่ได้วะอ้าวเฮ้ยซาต้ามาแล้วอุ้ยบาเซเลอซับมิชันเอาแล้วผมจะทำอย่างไรแล้วผมจะทำอย่างไรสวยฮะฟอร์เรนตัวมันเกินไปอ่ะจริงๆนะครับ ขนาดเรียบร้อยตุยเย่ ตานี้ทีมเล่นดีนะครับมีแค่แบบช็อตฉาบฉวยไอ้พลังแฝงที่ใช้มาแค่ช็อตเดียวอะตอนเนี้ย
I am but a drifting shade.
แล้วเธอจะทำอย่างไร ไม่เอาดีกว่าถอย retreat
ระวัง Dark Slayer ให้
แป๊บนะ เลนบนคนเคลียร์เลนคือผมตลอดเลยวะ ผมไม่ได้ไปเดินเกมกับเพื่อนเลยฟอร์เรนทำให้ตลอดฟอร์เรนรับจบ โอเคไปแล้วจื้อ
I've got a lot of blood on my hands.
เอาไงต่อ เพื่อน เออว่ะผมลืมกระบวนการนี้ไปได้ยังไง การ invade ฮันน่ะ ฮันน่ะอ้าวยังโอ้ยโอ้ย อุ๊ยอุ๊ยกูรอดได้ไง <laughs> อุ๊ยอุ๊ยคิวถือดาบรอดได้ไง โอเคไหวอยู่ไหวชิว ใช่ปล่อยบนครับ แล้วเราก็เลนบนนาเลนใครผมเล่นเป็น offlane เลยนะตอนเนี้ยฟอร์เรนอยู่ล่าง เอลซูอยู่ล่าง เรียวมะที่เป็น jungle อยู่บนเงี้ยหรอ ถ้าผมไม่เคลียร์เลนคือบนโบไปแล้วนะครับ ถ้าผมไปเติมเพื่อนไฮยาเตะมันจ้องจะ split push อย่างเดียวเลย เพื่อนกันบนหน่อยจู้
ฝากดูแลป้อมด้วย
ท่านน่ะ
I walk a lonely road.
ท่านน่ะ เรามีตัวโซนอย่างแอนเนตเราไม่ต้องกลัวเทน เฮ้ย ผมจะโดนอีกแล้วอ่ะ ผมจะโดนอีกแล้ว <laughs> ทำไมคนโดนต้องเป็นผมอุ้ยสวยซาต้า solo queue สวยฮะเดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้แล้วเลนบนล่ะ โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์เลนบนให้ก็ได้
Your team has destroyed a tower.
เนาะ แป๊บนึงผมเคลียร์บนให้ <laughs> ไม่มีใครเคลียร์เลย โอ้ยสู้ๆฮะคิวถือดาบ แต่ข้อดีก็คือผมมีเงินเยอะนะ ฟอร์เรนไม่มาแบบไปเติมเพื่อนทำตัวเป็น jungle แล้วซาต้าก็จะ solo queue แล้วยังไงต่อ แล้วคุณลิเลียนาแล้วคุณจะทำอย่างไร ไม่ตาย โอ้โห step มันได้จังวะ ฮั่นน่ะ แล้วโลเด้งไม่ได้ช่วยเลย
Do you
ไม่ช่วยอะไรเลย
Team has destroyed a tower.
เอาไงโซ เอนโซเหรอ โอ้โห step ดิจิตอล <laughs> ไปแล้วคิดดูดับมันสู้ไม่ได้นะ โอ้โห ดีนะที่ไม่อยู่ต่อ อยู่ต่อนี่ตุยเย่นะครับ แล้วเลนบนอ่ะประเด็นอ่ะคือ คิดถือดาบมันอยู่บนอย่างเดียวไงเพื่อนมันไม่ได้ไปเติมเพื่อนอ่ะ มันจะกลายเป็นปัญหานะ
โจมตี
นั่นนะเฮ้ย แล้วเอาสุดไง แล้วประเด็นคือเอ้ยนึกว่าทีมผมเอาสุด อ้าวหมาแก่คนที่ชื่อว่า โห ไม่ได้ไม่ได้ ให้เตะรออยู่นะ ผมแบบ save เลือดหน่อยดีกว่า ไม่น่าไหวอย่างนี้
I've got a lot of blood on my hands.
ฮันน่ะ อุ้ยซาต้าเขาพร้อมอันนั้นนะบินห้า step ตายปะน่ะ เอาไม่ตุยเย่ด้วย เฮ้ยซาต้าเขา pro ขนาดไหนเหรอ
รวมตัว
ซาต้าโปร
ดราก้อนให้ที
<laughs> อยู่กับผมซาต้าโปรที่เป็นลูกเพจคิวถือดาบนะ
Drifting.
เล่น mage เก่งทุกตัวเลยซาต้าโปร อันนี้ยอมเขาเลย
สุดยอด
หา เพื่ออะไรวะ โอเคกูไม่เติมบนก็ได้ซาต้าตัวในอันตรายแป๊บนึง เฮ้ยเกิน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 เห็นเร็วมากก็ถอยเห็นเร็วมากก็แค่ถอย
Walk a lonely road.
ผมต้องเคลียร์บนผมเคลียร์บนกี่ wave แล้วอะผมไม่เห็นเอลซูหรือฟอร์เรนมาบนเลยนะ
กำลังไปช่วย
หรือว่ามันเป็นหน้าที่ของป่า หรอวะ ผมไม่ได้ไปเจอหน้าเพื่อนหลายภพหลายชาติเลยนะตอนนี้ ก็เราไป ท่านน่ะวูโชมองงเกียวนี่สวยครับกำลังปุยอ้าวกูตุย ท่านน่ะ แล้วคุณจะทำอย่างไรได้ไงวะ <laughs> มันรอดได้ไงวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โหตุยเย่เลยสวยฮะ น่าจะเป็นพลังของเฟเรลทูธนะครับผม เดี๋ยว นี่คือการล็อกเป้าใช่หรือไม่
รวมตัว
ได้อยู่ได้แบบไหวชิวสวยฮะ
โหดเกิน
โหดเกิน ฮันน่ะ Avengers Endgame หรือเปล่า เราจะ Avengers Endgame หรือเปล่า เฮ้ยเทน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 หยุดการกระทำของเจ้าแล้วแวนกาโดเข้าบ้านด้วยแวนกาโดเข้าบ้านด้วยแวนกาโดเพื่อนแวนกาโดเข้าบ้านแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอนโซอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 สวยละอุ้ยสวย สวยสวยใหญ่ละ อุ้ยไม่ตายจบบ้านดีกว่าไปจีจีครับ และก็ อย่าเอาไปหาเล่นนะครับผมไอ้พลังแฝงโล่น่ะ <laughs> Curse of Death กับไอ้ พลังแฝงผีเสื้อผมว่าดีสุดแล้วนะผีเสื้อเอาไป offlane แล้วก็ Curse of Death ผมไม่ยอมรับว่าผมคะแนนอันดับหนึ่งนะตอนนี้ผมว่าผมน่าจะคะแนนอันดับ2ไม่ก็3มาเล่นห่วยขนาดนี้ <laughs> เนาะไอ้ Curse of Death เอาไป jungle นะครับผมมันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเนาะอย่าหาเล่นนะครับพลังแฝงโล่เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
I
<laughs> โอเคก็จบไปละสำหรับ การรีวิวพลังแฝงสุดแปลกอู้วันเดอร์95ไทยแลนด์เฮเต19ไทยแลนด์ ตึงๆมาดึงๆจริงๆ <laughs> ตอนนี้ซาต้าเล่นดีนะผมแบบโอ้โห very good เลยฮะ damage 50,000อะ damage 50,000 MVP มันได้ยังไงวะนะ <laughs> โอเคเนาะก็จบละสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าชอบคลิปนี้ประการใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคลิปถือดาบด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละสวัสดีครับเดี๋ยวไปดูไอโบนัสคลิปเอ้ยโบนัสคลิปมีปะวะโบนัสคลิปน่าจะเป็นคลิปที่แล้วเนาะอันนี้เป็นคลิปพลังแฝงขอโทษฟลอเรนติโนนะครับคุณฟลอเรนติโนเล่นเก่งมากครับ very good โอเคเนาะวันนี้ก็ไม่มีละสวัสดีครับปู้ ในที่สุด ลุงมวยหน้าก็มาเซิร์ฟ global นะครับผมเกม Arknights เนาะโอเคมันเป็นตัวที่must have ใน ID ผมนะครับเป็นตัวโกงเลยนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวว่าเราจะไปสุ่มกันอันนี้ก็น่าจะเป็นโบนัสคลิปเนาะโอเคปะเลยกันเลย10 roll แรกอ่ะผมมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่วะมีอยู่ทั้งหมด40 roll ฟรีที่ผมเก็บมาเนาะแล้วก็อีก32 roll ก็เป็น4 5 6 7เป็น72 roll นะฮะหวังว่าคงจะได้ก่อนใช้เพชรแดงนะครับผมปะเราไปลุยเลย10 roll แรก let's go มันจะไวไหมวะ เอ้ยโอเคโอเค5ดาว5ดาวถ้าแบบแสงมันเป็นลุงนี่คือ6ดาวนะถ้าแบบแสงมันสีทองคือ5ดาวนะโอ้โหได้การันตี roll ที่20ลุย โอ้โห <laughs> เฮ้ย ทำไมคลิปถือดาบมันเกลือหนักจังวะเฮ้ยตอนนั้นที่แบบผมไอ้สุ่ม ตู้โดโรธีที่ stream กับลูกเพจนะผมได้ใน roll ที่30เองนะโอ้โหนี่ไง30มันเกลือแล้ว <laughs> ไปต่อที่40เลยฮะ เฮ้ยนอเก็บไว้ตู้เท็กซัส roll ที่40มันมาแล้วนะครับผม แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวอะไร ออกเออขอร้องอุ๊ยตัวแรก
ロンメン近衛局
What the
特別特撮隊隊長のチェンだ。訳あってしばらくここに滞在させてもらう。
เพื่ออะไรวะคือแบบ เพื่ออะไรวะงงแบบ เฉินหรอ เอามาทำไม40 roll แรก6ดาวหลุดเลท1แล้วนะ50โอ้ เอาแล้วไง เริ่มได้กลิ่นโชคโชย60โอ้ อย่าไป70มันแบบต้องใช้คาถาอุกาอุกาโอมาวาวาป่ะ โอ้70แล้วนะมาหน่อยเพื่อน ลุงกลับบ้านดีๆอ่ะงั้นผมใช้โลฟรีอีก2ก่อนนะ
私は王室探偵のメイと申すのだ。捜査に協力してもらうのだ。え？
เก็บเพชรไว้ตู้อื่นนะครับ
フロストリーフ。
ขอร้อง 72โลฟรีหายไปหมดแล้วนะครับ
傭兵をやっていたが、今はお前に命を預ける。
82มาแล้วต้องใช้เพชรแดงใช่ไหมต้องใช้เพชรแดงบูชาใช่ไหมลุง อยู่นานจริงๆเลย8 ปีล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
どうも。
ตัวที่ 2 ขอแค่นั้น
行動予備隊A6 の助っ人だ。
ขอแค่มานะครับจะได้ปิดตู้สักทีอะไร
俺の仕事は。
契約に基づき、カジミエ資料内での業務の補佐を務めます。
ได้แล้วลุงกลับบ้านแล้วโอเคปะ
ムリナール・ニヤールと申します。
ปิดโตฮะเกม Arknights ก็คือถ้าได้ตัว 6ดาวคือ
私の名前など。
มันได้เลยอ่ะคือปิดตู้คือจบเลยนะไม่ต้องแบบเก็บ potential เก็บอะไรเนาะเก็บ potential ก็แค่ลด ค่าคอร์สในการลงสนามหรือว่าเพิ่มพลังโจมตีอันนิดนึงแล้วก็ลด cooldown ในการลงสนามนะแต่ก็ไม่ต้องเนาะได้6ดาวมาถือว่าคุ้มแล้วเนาะโอเคงั้นก็ปิด roll ที่82 roll นะก็ลุงทำเจ็บแสบไวมากคุณเฉินออกมาทำไมก็ไม่รู้นะครับผมป่ะโอเคงั้นโบนัสคลิปก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับป่ะ let's go ไปนอนกันได้เลยตอนนี้ก็อัดตอนเที่ยงคืน10 นาทีนะ <laughs> ทรมาน